ใส่แฮชแท็กยังไงนะคะให้เปิดค่าการมองเห็นใส่แฮชแท็กยังไงให้ระบบนำส่งของคลิปของเราใส่แฮชแท็กยังไงนะคะให้ได้รับเครื่องมือการสร้างรายได้จากเนื้อหาเพื่อนๆจ๋าวันนี้นะคะเพื่อนๆเข้าใจคำว่านะคะแคปชั่นกับแฮชแท็กมากน้อยแค่ไหนคะวันนี้คลิปนี้นะคะยายโรสจะมาขยายความคำว่านะคะแฮชแท็กกับแคปชั่นค่ะ เกิดจากนะคะยายโรสนะคะได้เข้าไปดูบ้านเพื่อนนะคะจากที่เขามาเยี่ยมบ้านเราเราก็ไปดูบ้านเขานะคะแล้วก็เพื่อนๆก็ยังทำผิดกันเยอะอยู่วันนี้นะคะยายโรสก็อาจจะมานะคะขยายความนะคะคำว่าแฮชแท็กนะคะกับแคปชั่นนะมันต่างกันยังไงคำว่าแคปชั่นนะคะเพื่อนๆคือเราบรรยายให้เพื่อนๆฟังว่าเรื่องนี้คือเรื่องอะไรเราอยากพูดอะไรเราก็พูดไปนะคะคำว่าแคปชั่นแต่คำว่าแฮชแท็กค่ะเพื่อนๆค่ะฟังให้ดีนะคำว่าแฮชแท็กถ้าเพื่อนใส่ผิดชีวิตเปลี่ยนถ้าเพื่อนใส่ผิดคลิปวิดีโอเปลี่ยนค่ะเพื่อนๆค่ะคำว่าแฮชแท็กคือสิ่งที่ระบบหรือ AI จะนำส่งไปให้เพื่อนคนนั้นที่ชอบดูสิ่งสิ่งนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะอย่างเช่นค่ะเพื่อนๆค่ะสมมุตินะคะเพื่อนๆกำลังโพสต์ส้มตำกำลังจะลงส้มตำในโพสต์หรือคลิปวิดีโอหรือรูปภาพเป็นส้มตำค่ะเพื่อนๆก็เขียนไปนะคะว่า วันนี้นะคะใครจะหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาทานส้มตำบ้านยายโรสได้เลยอันนี้ก็คือแคปชั่นหรือนะคะส้มตำแซ่บๆนัวๆค่ะฝีมือยายโรสเองเลยค่ะหิวเมื่อไหร่ก็แวะมากินที่บ้านยายโรสได้เลยนะคะอันนี้คือแคปชั่นนะแต่คำว่าแฮชแท็กเพื่อนๆเขียนแคปชั่นให้เรียบร้อยเลยอยากเขียนอะไรก็เขียนไปคำว่าแฮชแท็กนะคะที่ AI จะนำส่งกับเพื่อนๆค่ะเขียนสั้นๆแฮชแท็กปุ๊บแล้วก็เขียนว่าส้มตำ หรืออีกอย่างหนึ่งคือส้มตำปูปลาร้าส้มตำนัวนัวส้มตำแซ่บๆอันนี้ AI จะจับระบบคำว่านะคะ ส้มตำส่งไปให้คนที่ชอบส้มตำดูส่งไปให้คนที่ชอบส้มตำนัวนัวแซ่บๆเห็นค่ะเพื่อนๆค่ะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆนะคะยายโรสไปเห็นหลายบ้านแล้วค่ะยังเข้าใจผิดคำว่าแคปชั่นกับแฮชแท็กอยู่ยายโรสไม่ใช่ครูยายโรสไม่ใช่นะคะคนที่ รู้เยอะแต่เป็นคนที่รู้มาแล้วมาบอกมาแบ่งปันเพื่อนๆค่ะวันนี้นะคะความรู้เล็กๆน้อยๆที่พอเรารู้แบบนี้นะคะเพื่อนๆค่ะลองเอาไปปรับใช้ดูนะ และนะคะ ยายโรสจะยกตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เข้าไปดูบ้านเพื่อนนะคะสิ่งที่เห็นเพื่อนนะคะที่ว่าทำไม่ถูกนะคะ คืออยากจะให้ทุกคนทำถูกและอย่าทำผิดกฎผิดเกณฑ์ของระบบนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เพื่อนๆจะได้คือเปิดค่าการมองเห็นของช่องนะคะ คนที่ยังไม่ได้เครื่องมือการสร้างรายได้จากเนื้อหาก็จะได้รับเชิญนะคะ คนที่ผ่านแล้วก็จะได้เหรียญขยับหลักเซนขยับขึ้นค่ะเพื่อนๆคะอย่างเช่นเพื่อนคนหนึ่งเขาชอบธรรมชาติและทุ่งนาค่ะเพื่อนๆคะเขาโพสต์ทุ่งนานะข้าวเขาเขียวขจีเลยนะคะ แล้วก็เขาพาไปเก็บเห็ดด้วยนะคะเขาขึ้นต้นมาปุ๊บเขาก็ใส่แฮชแท็กเลยแล้วเขาก็เขียนว่านะคะ วันนี้นะคะจะพาไปทุ่งนาและจะพาไปเก็บเห็ดจะพานะคะไปชมธรรมชาติไปตกปลาด้วยนะอันนี้คือเขาใส่แฮชแท็กแล้วเขาเขียนยาวขนาดนั้นระบบจำไม่ได้หรอกค่ะแฮชแท็กระบบไม่รู้หรอกนะว่าเราจะพาเพื่อนๆไปดูทุ่งนาเราจะพาเพื่อนๆไปเก็บเห็ดเพื่อนๆแฮชแท็กไอ้ระบบเขาไม่รู้แต่ถ้าสมมุติว่าเพื่อนจะใส่แคปชั่นว่าไปเก็บเห็ดด้วยกันไหมคะวันนี้จะพาไปเก็บเห็ดจะพาไปชมธรรมชาติจะพาไปดูทุ่งนาสวยๆแบบนี้อันนี้คือแคปชั่นนะคะถ้าเพื่อนๆจะใส่นะคะแฮชแท็กเพื่อนๆใส่แฮชแท็กปุ๊บเพื่อนๆเขียนว่า ทุ่งนา สั้นๆแค่นั้นเอง หรือคนรักทุ่งนา หรือคนรักธรรมชาติ หรือแฮชแท็กธรรมชาติที่สวยงาม AI นะคะก็จะค้นหาคนที่รักธรรมชาติคนที่รักทุ่งนานะคะเอาคลิปส่งไปให้คนคนนั้นดูเพื่อนๆชัดเจนไหมคะคำว่าแฮชแท็กกับ แคปชั่น อันนี้ยรถพยายามอธิบายแบบชัดถ้อยชัดคำเพื่อให้เพื่อนๆเข้าใจนะในสิ่งที่ยรถพูดเนาะวันนี้ใครที่ยังทำผิดอยู่หรือใครที่ยังทำไม่ถูกลองเอาไปปรับใช้ในสิ่งที่ยรถมาแนะนำวันนี้นะคะยรถเพิ่งกลับจากตลาดค่ะพอไปเห็นนะคะค่อนข้างจะเยอะก็เลยต้องรีบมาตั้งกล้องนะคะเพื่อมาแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆเพื่อไปปรับใช้นะคะและใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะเป็นกำลังใจให้กับเยรถเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆแชร์ไปเก็บไว้ดูแชร์ไปบอกคนที่ยังไม่รู้คนที่ยังไม่รู้เยอะมากคนที่เป็นมือใหม่เยอะมากคนที่เป็นมือเก่าก็เยอะมากที่ไม่รู้นะคะ วันนี้ตั้งใจทำมากใน หลายคนยังไม่รู้ว่าคลิปความรู้ของเยโรสไปดูที่ไหนเพื่อนๆไปที่หน้าบ้านเยโรสจิ้มที่วิดีโอเลือกดูได้เลยเยโรสจะเขียนไว้ให้เลยนะคะคลิปความรู้มีเยอะมากใครที่ฟังจนจบได้ความรู้แน่นอนใครที่ฟังจนจบนะคะทำเป็นแน่นอนทุกอย่างเลยค่ะและนะคะอยากรู้อะไรคอมเมนต์มาไม่รู้ก็จะไปหามาให้ค่ะเพื่อนๆยินดีแบ่งปันความรู้และเทคนิคยินดีนะคะแบ่งปันความรู้ในการสร้างรายได้ทุกช่องทางค่ะความรู้มันเยอะมากเลยพูดนิดเดียวก็ไปจะ6นาทีแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะคลิปยาวทำไม่ยากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะและการที่พูดได้ ใช่ท่าน ชัดเจนขนาดนี้ต้องบอกว่าเกิดจากการฝึกฝนนะคะฝึกแล้วฝึกอีกแบบนี้ค่ะเพื่อนๆใครที่อยากจะพูดชัดใครที่อยากจะพูดเก่งแบบเยโรสแบบนี้ลองฝึกดูนะคะเพื่อนๆค่ะต้องบอกว่าถ้าเราไม่ฝึกเราก็จะไม่เป็นเนาะค่ะอันนี้ก็ยาวมากแล้วค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะรัก FC ทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ ใครดูจบบอกยายโรสนิดนึง คอมเมนต์บอกด้วยว่าเข้าใจไหมคำว่าแฮชแท็กนะคะ กับนะคะแคป